โอ้ยทำหลายอย่างเลยค่ะ เป็นวันเกิดที่แบบว่าประทับใจสุดๆก็ คือทำหลายอย่างเกี่ยวกับชีวิต เพราะว่าเรากำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่โปรงานอีกแล้ว
เดี๋ยว
ใช่คือ คือเราหยุดไม่ได้อ่ะ แล้วแม้แต่เป็นวันเกิดเราก็จะแบบทั้งโปรเจกต์ไหนจะทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อหรือว่าพาเที่ยวใน YouTube ใช่ไหมคะที่ขวัญกำลังจะทำหรือว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่หนูกำลังจะทำเป็นแบบเหมือนแพลตฟอร์มหนึ่ง
อืม
ที่จะรวมทุกคนเอาของมาขายได้โดยที่เราแบบเหมือนช่วยกันนะแล้วขวัญจะเป็นคนขายของให้ทุกคนเองรวมกับยูซี่อย่างเงี้ยแล้วก็ ไปไหว้พระไปไหว้ท่านสมเด็จอะไรอย่างเงี้ยเอาไปไหว้ เยอะมากค่ะพี่วันนั้น
แสดงว่าเป็นวันเกิดที่โตขึ้นมากจริงๆ
เป็นวันเกิดที่กลับมาที่บ้านคือไม่อยากจะสามสิบเจ็ดเลยอะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้ารู้ว่าโตขึ้นแล้วคิดโปรเจกต์เยอะขนาดนี้นะ
อ่า
จะจะ อย่าไปคิดอย่าคิดว่าสิบเจ็ดพอ
อ่า
อย่าไปคิดว่าหนูสามสิบเจ็ดหนูก็ไม่คิด
อะไรมี fake news แล้ว
เอ้ย
แล้วทวิตเตอร์ยังไงอะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้มันเหมือนแบบว่าเศร้าๆไม่อยากพูดถึงมันคืออะไรเมื่อกี้แบบเศร้าๆวันเกิดมันเศร้ายังไง
อะ วันเกิดตกใจ
ตัวเล็ก
ตกใจ
เออ
ใช่ตกใจจน
ไม่เคยสามเจ็ดมาก่อน
ไม่เคยสามสิบเจ็ดมาก่อน
มันใช่
<laughs> ถ้าเคยก่อนนะแปลก
เคยรู้สึกแบบนี้ไหมว่าแบบว่าอุ้ยตายแล้ว
มันเลยมาแล้ว
มันนานแล้วค่ะมันนานแล้ว
พอเลย
ใจใจหายอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
ไม่แล้วสามแล้วสามเจ็ดปีนี้มันเหงาไหม
ใจหาย
ไม่ไม่เหงาเลยค่ะสามสิบเจ็ดปีนี้ไม่เหงาเลยเพราะว่าเราวุ่นวายตั้งแต่เช้า
อ่า
มีแฟนมีเอกสารมีงานมีฮะเฮ้อฮะเฮ้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ตั้งแต่วาเลนไทน์จนถึงวันเกิดเรายังไงบ้างมันช่วงเวลามันเหงาไหมหรือว่ามัน
คือชีวิตทำคลิปอยู่นะแต่ไม่มีไม่มีวันตัดลงเลยอะวันนั้นนะขวัญถ่ายคลิปไปแล้วว่าวันวาเลนไทน์หนูทำอะไรบ้าง
อืม
มันสนุกสนานกับชีวิตเกินแต่ไม่มีเวลาตัดแล้วลง real time ว่าแบบ
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยชีวิตเราทำอะไรอย่างงี้อย่างงี้นะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่ขวัญอะไรของพี่ขวัญเนี้ย
ของของ
ไฟไฟ
เธอ
ไปไปมันกับ
อาแสดงว่าวาเลนไทน์ก็คือโสดวันเกิดก็โสด
โสดสวยมากโปรจีบได้เลย
เขาจะไม่กล้าจีบไงเพราะเรารวยมากทำหลายโปรเจกต์
ไม่เป็นไรก็เลี้ยงได้
ใช่
หมายถึงเราเลี้ยง
เรียกได้เลยเหรอ
ยังไงไปถึงยังไง
เราเลี้ยงเขา
เอ๊ะ
จะเป็นยา
ประกาศเลยคือขวัญจะเปย์แล้วเหรอ
อาจจะเป็นสายเปย์เหรอลูก
เอ้า
เอาก็เราเปย์ได้เนาะก็เปย์ได้
พูดแล้ว
ก็มีกำลังอ่ะไปได้
กลัวคนเขาไม่กล้าเข้ามาจีบมาเพราะว่าเราสวยรวยมาก
เออ
ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาจีบมีแต่คนดิวงานอย่างเดียว
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
มีมีแต่ไม่เล่าให้ฟังหรือเปล่า
อ่ะทำไมเธอโป๊ะทำไมเธอโป๊ะ
แป๊บนึงทำไมช็อตอ่ะ
มีพี่รุธ
เออ
เราต้องตอบฉาฉา
ไม่ได้ไม่พิรุธก็หนู
แป๊บนึง
หนูนิ้วนางนิ้วโน
แป๊บนึง แป๊บนึงขวัญ
ขึ้นมาขึ้นมา
เงยขึ้นมาไฮดรอลิกขึ้นมาเรียบเรียงคำพูดใหม่
นิ้วนางคืออะไร
หนูหนูนิ้วนางยังว่างอยู่หนูถือว่าโส
วางอยู่
ด
พี่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะแต่งงานที่หมายถึงว่ามีแฟนหรือเปล่า มองกลางลูก
หนูไม่มี
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่มี
ไม่มีหรือไม่บอก
เดี๋ยวหนูจะไปฮ่องกงแล้ว
อ่า
แล้วถ้าหนูฟันธงว่าเป็นคนนี้หนูจะประกาศให้ทุกคนรู้เอง
แต่ว่ามีเซ
อะไรเนี่ย
เอาให้รอดนะ
งานหนังไม่ใช่งานแต่งงานค่ะ
ก็ยังไม่ได้ถามถึงเรื่องงานแต่งงานพี่ถามว่าโสดหรือไม่โสดพี่ไม่ได้ถามเรื่องงานแต่งงานเลย เออ
เอาช่วยช่วยช่วยเถอะ
ไม่มาไม่มา
เอาแสดงว่ามี
มี
เอาไม่ไม่
ขวาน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 
ขวัญวีนนะคะ
เราเป็นนางเอกเราเป็นนางเอก
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะไปฮ่องกงทำอะไรเป็น
ดูลงไปก่อนได้ปะ
อ่ะขึ้นมาอ่ะอ่ะเธอ ไปฮ่องกงทำอะไร
พี่หนูไม่ใช่ตลกนะ
แก
อ่ะฮ่องกงตั้งใจไปทำอะไร
ไปทำอะไร
ได้แดงหรือเปล่า
ไปใช่
เอ้า
ก็ได้แดง
มองกลางลูก
ได้แดงขอเงินแล้วก็ขอคู่ด้วย แล้วก็ขอเงิน
เขาเขา เขาน่ารักกับเรายังไงคนนี้คนนี้เขาน่ารักกับเรายังไง
เขาบอกว่าโทรพระแม่พระรัศมีใช่ไหม
อ่า
เราโทรทุกเอเวอรี่พระเลย
แสดงว่าการไปฮ่องกงครั้งนี้คือเอาเล็บไปยื่นว่าคนนี้ผ่านหรือเปล่า
ใช่มีเล็บอยู่แล้วใช่ไหมมีเล็บอยู่แล้ว
ต่อหน้าเทพเป็นสุริยันจันทรา
พาไปด้วยหรือพาไปด้วยหรืออะไรยังไง
ใช่พี่ พี่
เทพเจ้าฝั่งต้าเจียน
มองกลางค่ะ
แป๊บนึงหนูเพิ่งเริ่มคุยหนูยังไม่ใช่
เขาต้องรอ
มันมันเขาน่ารักยังไงคนนี้เขาแบบเข้ามาทางไหนแบบน่ารักอะไรยังไง
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนมันไม่มีอะไรเลย
มันเริ่มจากอะไรมันเริ่มจากอะไรเริ่มคุยก็คือมีแล้ว
ดูหนังก่อน
ไม่ตอนแรกมันไม่มีอะไรตอนนี้มันมีแล้ว
เอาอย่างนี้ เอาเอา
มันไม่มีดูหนัง
เอาขอ ขอข้อข้อมูลนิดนึงเด็กกว่าหรือแก่กว่าหรือคนในหรือนอก
แก่กว่า
การขาทางนอก
นอกหรือในวงการ
นอกหรือในวงการนอกหรือในวงการ
อะไรเนี่ย
เขินเขินไม่ล่วง เขินไม่ล่วงแล้ว
เอาจริงๆขวัญขวัญเป็นนักแสดงทำไมขวัญดู
โอ้ย
พอเลย
เอาไม่เอาไม่งั้นพี่ถามเลย
ในวงการ
ทำไมทำไมเออทำไมครั้งนี้ถึงเปิดใจ
หนูไม่ได้เปิดใจ
เขามาจีบเหรอเขามาจีบ
มองกลางค่ะ
แต่พวกพี่อ่ะ
จี้จี้
หนูสับสน หนูก็เลยพูดผิด
อ่ะแล้วยังไงเริ่มคุยเมื่อกี้บอกว่าเริ่มคุยเมื่อกี้บอกว่าเริ่มคุยนะ
ว่า
ฮะ
เมื่อกี้บอกว่าเริ่ม
พี่ขวัญ หนูทำงานหนักมากหนูเครียดบางทีหนูก็พูดผิดไปบ้างอย่าถือสาหนูเลยค่ะ
ไม่แต่มันผิดหลายประโยคไง อ่ะสรุปก็คือ
เริ่มคุย
มีคนคุย
อายุมากกว่า
คือเป็นเป็นพี่ที่ด
เอีอ
ใช่แต่ว่า
ไปตรงไหนอะ
ฮะ พี่ยังไม่ใช่แฟน
โอเค
อ่ะอ่ะ
ก็ไม่ได้ว่า
เห็นขวัญมีคนคุยพี่ก็สบายใจแต่พี่ติดตามซีรีส์ต่อไปนะอ่ะฝากหนังถ้าไปดูหนังได้
เขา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 ให้ของขวัญอะไรไหมล่ะวาเลนไทน์อะ
ติดตามหนังหนูนะคะ ในมูลูนาครูนะคะแล้วก็เข้าโรงฉายพร้อมกันวันที่สิบสามมีนาคมนี้ค่ะทุกคน
ไปฮ่องกงเมื่อไหร่ติดตามจะได้แคปรูปถูก
เออ
ไปด้วยกันไหมไปด้วยกัน
อ่ะ
อ่ะถ้าขวัญให้พี่ไปพี่ก็ไป
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าสถานะตอนนี้สรุปว่า
โสด
อ่า
โสด
สนิทไหมสนิทไหม
ก็แบบนี้
เมื่อกี้เรายังโสดดังอยู่เลยนะ
<laughs>
ถ้าเป็นพี่ตอนนี้พี่จะมุดลงไปเลย เออเออ
มุกไปแล้ว
เธอ อ่ะ
อย่าถามหนูเลยหนูขอร้อง
อ่า
โอเค
อ่ะ
อ่ะอินเสิร์ตค่ะ
โอเค
เอ็ม พี